วันนี้เราจะมาเล่นแบบหมากฟุตกันนะครับ วันนี้เราจะมาล่าค่าหัว แล้วก็มาดูกันว่า
คุณปู่อยู่ไหนเนี่ย
ผมกับศัตรูใครแม่งจะเออก่อนกันกันกัน
นี่มันเสียงอะไรอ่ะ
ในตอนเช้านะครับป่าเราจะไปล่าค่าหัวเลยครับ
คุณปู่กำลังจะมา
แต่กลับโลกสอนไปก่อน
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะ
เดี๋ยวก่อนคุณปู่
เออ
โอ้ไม่ฉันคิดว่าฉันต้องไปฟอกแล้ว
ถ้าใครอยากซื้อเสื้อนะครับ ไปซื้อได้เลยยิ้มตะกร้า แล้วก็พิมพ์ว่า
เดี๋ยวเข้าบ๊อบเร็วเข้าบ๊อบ
ตักกี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเจอกับเสื้อนี้เลยครับ
ไปช่วยกัน
เสื้อ
ฉันว่าในนั้นมันมืดเกินนะ
โลกเอ๋อครับซึ่งกูเป็นแล้วครับตัวนี้
เดี๋ยวใครหายใจเนี่ย
สัตว์ตามกูมาหาพ่อมึงไอ้เหี้ยกูจะไปซื้อเรือไอ้สัตว์
ฉันอยู่ไหนนะ นี่ไงเจอแล้ว
กูเสริมฮาคีกันกูเปิด กูโดนเปิด เดี๋ยวกูเล่นแม่งเลย โอเคไม่ตามกูรอด
อะไรอ่ะ คุณปู่อยู่ไหนเนี่ย
แล้วกูจะกลับบ้านทางไหนวะเนี่ย
อะไรอ่ะ คุณปู่ ช่วยด้วย ชิบหายแล้วคุณปู่มันมีเวทมนต์อืม ใช่คุณปู่ผมเผลอไปเยี่ยวอืม อืม อืม อืมได้เลยคุณปู่
นางร้ายอาจจะแหลกหน่อยนะแต่คือเอาเอาไอสัตว์เอาเอาไอ้เหี้ยอะไรมึงอ่ะเอาเอาเอาป้าละไอสัตว์เอาป้าละมาดิหามึงกับกูต้องนิ่งกันนะ เหี้ย โอ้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 ไอเหี้ยนี่แม่ง ไอสัตว์ทำแม่งพิมพ์นะไอเหี้ยดูดิ มึงด่ากูวะ
อืมฉันว่าทางนี้แหละใช่ไหนนะ
ไอสัตว์เอ้
ที่นี่แหละคงเป็นสุสานสินะ
ย แม่งไอ้เหี้ยกูจะหาเรือไอสัตว์จะมาเปิดกู
เอาแล้วนะ โอ๊ย ขวานฉัน หา ฉันไม่กลัวแกหรอก มันจะมายากอะไรวะ ฮะนั่นมันหมอแจ็คนี่ นี่ที่กูช่วยก็เพราะว่ามึงใส่เสื้อกูนะกูเลยมาช่วยมึงอ่ะไม่งั้นมึงตายห่าเลยไอ้บ๊อบ
นี่
คุณปู่
ซื้อเสื้อเราเอ๋ยเลยครับ ใครไม่ซื้อก็เลือกของมือนะครับไอ้เหี้ย
เรากลับบ้านกันเถอะคุณปู่
กูเบื่อจะพูดไอ้สัตว์ สนับสนุนกูไอ้เหี้ยอะไรมึงไม่สนหรอกไอ้เหี้ยที่กูสนก็คือ มึงดูคลิปช่องกูแล้วกดติดตามด้วยไอ้สัตว์กูท้อไปนะเว้ย แต่กูจะขยันลงให้
ตัวรีบ อย่าลืมซื้อเสื้อผมนะครับเพราะว่าไอ้บ๊อบมันลอกลายไล่เพราะว่าเสื้อผมเว้ยผมต้องใส่เสื้อผม
แต่มึงนะ ซื้อเสื้อแจ็คกี้ซีเฮดด้วย เพราะว่ากูสนับสนุนนะกูไม่ซื้อเกมของมึง
ตอนนี้รถมันขายอยู่นะครับเหลือประมาณเจ็ดตัวรีบซื้อนะครับเพราะว่ามันจะหมดแล้วเหลือแค่เจ็ดตัวเองนะคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
แล้วโทรศัพท์กูเป็นควยอะไรไหนเฮีย นี่ไงที่กลับโลกสองกูไปแล้วนะ
อยากดูกันนักใช่ไหมผมก็จัดให้น้องรักแต่ว่าช่วยกันกดไลค์ด้วยนะน้องเพราะว่าตัดคลิปแนวเนี้ยแม่งโคตร
โอเคไปเลยน้องรัก นี่โอเคครับเราถึงกันแล้วนะครับน้องรักแล้วเราจะไปล่าหัวโยกัน สนุกนะพี่ใช้ผลบาเรียแล้วรู้สึกแบบว่าผลผลบาเรียไม่อ่อนแอว่ะ พี่จะเล่นผลบาเรียโซเลยครับว่าพี่อยากโหดแค่ไหนไปดูไอ้พวก เด็กอยู่โลกสองจะแดกให้หมดเลย มึงจะตำราบาเรียกูอีก อันนี้บ้าคนกับโลกสองฮะ น่าจะใช่ เย้กู teleport กลับโลกสองแล้วว่ะ บัส
เอางี้ดีกว่าอะไรที่เป็นร้านรับฟาร์มรับกด
โย
game pass รับขาย Robux หรือรับทำพาวิสี่ดึงคันโยก map Blox Fruits อีดิทเหมยเอาหมด by อีดิทเหมย แล้วทำไมผมต้องเข้าแบบ ของแบบนี้มันสุดยอดเลยนะแจ๊ค มันจะมีแบบแต่งตัวสักกี่แบบที่มันสามารถถือป้ายแล้วเขียนว่าไม่ได้อะแจ๊ค อ่าพี่แบบแบบเกียร์ครับผม นี่เราด่าแบบไปโทษ แบบไหนโอ้หรอโอ้ไม่รู้นะเนี่ยเอาไปดู
โอเคครับน้องรัก พี่จะปรับเอฟเฟกต์ลงต่ำเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่อันนั้นเกินไป กูแหลกไอ้สัตว์
เราฉลาดแล้ว
โอเคกูหายแหลกเลยครับน้องรัก ซื้อเสื้อได้เลยซื้อเลยนะ ไม่ซื้อนะถ้าไม่ซื้ออ่ะ หมอจะเขาไม่มาช่วยหมอจะเขาไม่มาช่วยมึงหรอกไอ้ควัก เดี๋ยวนี้มีเด็กเออว่ะ พีพีน้องคิดกับพีโอ้ยเหี้ยยอมมาก มาเป็นราคาหัวกันน้อง เดี๋ยว กูลืมฟานมัดก๊อตไอ้สัส ทำไงดีวะกูลืมฟานมัดก๊อต ทำไงดีวะน้องรักกูลืมฟานมัดก๊อตว่ะ เฮียคาเฟ่เป็นคนเทผลกันด้วย ผลกังๆอย่างกูไม่มีใครเอาหรอกมั้ง ผลเพลงเจ๊อะไรเนี่ยกู ดูพ่องอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่านุบนุบนุบ มึงสินุบควัก ฉันดูดูเดือมันได้กับ เจ็ดผล เจ็ดผลก่อนนะครับนั่งรักเด็กถึงไปแหละ ยิตี้อุ้ย อ่ะ คุ้มปะ คุ้มปะวะ คุ้มปะ กูว่าคุ้มกูว่าคุ้ม กูว่าคุ้ม โอ้ไทเกอร์ไม่อีกโอ้โห สิบสามโอ้ไอสัตว์ พีพีเปล่าน้อง คี คีดอิโมจิฟันเหยินคีด พีพีคีดเหี่ยวเหี่ยว อ้าวเฮ้ยมีคนเล่นแล้วว่ะ มา ออก safe zone มาไอสัตว์ มา โอ้ยเอาขยำเหยื่อเอาไอสัตว์แล้วกูยังไม่ให้ มาเล่นคอมโบเก่งอยู่โอ้ ไม่เล่นกูเดียวจบเลยเฮียน้องรัก เปิดบาเลีย นี่ไง กูทุบบาเลียแม่ง โอ้ยแหลกแหลกแหลกอยู่ เฮียไม่โดนกูหรอกไอ้ควาย กูจับมึงกูจับดิบริษัทกลางกูกลางกันหน่อยเพีย ไม่โดนไหนกากไม่โดนไม่โดน ไม่โดนกูหรอกไอ้โง่ หัวไปมา เตะก่อนดิ เตะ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  โอ้ยเหี้ยไม่วิ่งไม่วิ่งหาบาเรียกันเยอะเลยเหรอ กากอะหน้าขีด เหี้ย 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 ตายแล้วเสีย กูว่ากูไม่ไหวละ แม็กมาโชว์ตึงหน่อยดิแม็กมากูไม่รู้ เฮียเทรดผ้ามาเหรอเฮ้ย วิเทรดวิเทรดผ้ากระช้างเหรอวิฟินิกด้วยอุ้ย โอเค นี่เขาคุยกันรู้เรื่อง อ่ะ กูเทรดให้สี่ผลถ้ามึงเทรดกูเทรด เอาไง ครับเปล่า ไอสัตว์ เอาไงวะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนวะ ยังไปไหนแล้ววะ สัตว์มันไปไหนแล้ววะ พวกกากเอ้ยไปไหนวะไอสัตว์ จะขย้ำเหยื่อ ใครดูใครดู เหยื่อกำลังฟาร์มอยู่นะครับ ขย้ำเหยื่อแม่มเลยสัตว์ โจมตี ตายไอ้กากโอ้ยไอ้กาก โอ้กากกากนุบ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  เงี้ยว นุบ easy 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 ขีดขีด ขีด ขีด ไอสัตว์ เอาปะล่ะ เอาเปล่า ว่าอะไรสัตว์เอาปะล่ะมึงเอาอะไรเนี่ย เอาปะเอาปะล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เงียบจากเงียบ เงียบ คิดคิดคิดเด็กไว้เหี้ยนกนก คลานเพิ่มไงมึงไม่ได้หัวเราะไอ้สัตว์กูนะหัวเราะ <laughs> คิดคิด easy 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 sad easy easy sad easy easy sad easy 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 ไปละ easy sad easy sad ของแท้มันก็ได้มึง easy sad เว้ยกำลังฟาร์มเวลอยู่เลยเหรอสงสัยน่าจะเลเวลเยอะนะเนี่ยกำลังฟาร์มอยู่ กูโอ้ยกูติดกูติดกูติด หมายว่า กูเป็นเงี้ยแหละไอ้สัตว์กูว่าเป็นเงี้ยแหละกูว่าเป็นเงี้ยแหละ เก็บลงจอด เฮ้ยเฮ้ยรันอะไรวะมาดิสัตว์มาดิมา มาดิ มาดิ มาดิสัตว์มาดิ มาดิ มา อุ้ยอุ้ยสแปมว่ะไอ้เหี้ยสแปมว่ะเฮ้ยเฮ้ย เอาไงครับเอาไงครับเอาไงครับ ยิ่งบินมึงยิ่งตายครับเอาไง เอาไงครับยิ่งบินมึงยิ่งตายครับ โอ้ยแล้วกูตีไม่โดนมาสักดอกเลย แล้วกูตีมันไม่โดนสักดอกเลยแล้วมันรันไปไหน มึงรันไปไหน เอาเอาเอาเหี้ยมึงเป็นอะไรเอาเอาเอา เอามันรันน่ะมันรันน่ะ มึงรันอะไรมึงเนี่ยเอามึงรันอะไรน้อง จาก เงียบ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  เงียบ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  easy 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 นบนบ อี เกีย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 หัวละหัว โคตรกากเลยว่ะเด็กสมัยนี้อ่ะ โคตรกากเลยสัส นี่นะหมอแจ็คเขามันน่าจะไม่เล่นละมั้งกู กูคงไม่ส่งเซิร์ฟไปเจอหมอแจ็คหรอกไอ้สัสซึ่งกูก็ใส่เสื้อโลเอ๋อด้วย นี่นะแต่ ไม่ใช่ กูประกาศติดค่าหัวแล้ว กูจะฆ่าเท่าไหร่ค่าหัวกูไม่กล้าไม่เพิ่มอัด มาดีดิ กูดิเอาเอาเอาไอ้เหี้ยขย้ำเหยื่อเหรอ เอาเอา ไอ้เหี้ยมึงกินแล้วมึงเฟี้ยวเหรอ ตัวไหนว่าที่น่าจะค่าหัวเยอะๆ แต่ตัวนั้นไปเลย ตำราตำราลาวา โย เออ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ เหี้ยอะไรเนี่ยเอาแล้วมึงรันมวยอะไรเนี่ยเอามึงรันอะไรเนี่ยเอามึงรันอะไรมึงรันอะไร มึงรันทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นนักวิ่งเหรอมึงไปวิ่งกีฬาเปล่าไอ้กาก มาเถอะ ถ้ามึงจะรันเยอะขนาดนี้มึงวิ่งกีฬาโอ้โห รันจะจัด มึงไปวิ่งกีฬามั้ง กูทั้งรันทั้งสแปมกูใหม่โอ้ย โอ้ยหนอ ไอ้เหี้ยโอ้ยกากเลยทั้งรันทั้งสแปมโอ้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 กูชักจะทนไม่ไหวกับมันแล้วไอ้สัตว์ทั้งรันทั้งสแปม มันจะไป รันคุยอะไรนะไอ้สัตว์มีศักดิ์ศรีเปล่ารันอะไรรันอะไรเหี้ยรันไม่ตรงตีไอ้สัตว์มีคุยอะไรสัตว์เหี้ย เหี้ยดูมันรันดิ มึงมาพันมึงรันอะไรนักหนา มึงเป็นนักวิ่งกีฬาเหรอ เหี้ย สัตว์นักวิ่งกีฬาปะวะ โอ้ หาซื้อเครื่องด้วย ราคาไม่กี่ Robux เองก็แค่ห้า Robux เองเซโลเอ๋อนะห้า Robux เอง ซื้อได้ พ่อไง ไอสัตว์นี่มึงเผามึงเลยมึงกูใส่มึงตกอากาศจัดมาดิ มาดิ กูซื้อหน้ากับกูดิยังไงอะยังไง โอ้โหยังไง โอ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่งลุ่ม ไอ้เหี้ยแม่งลุ่มกูอ่ะแม่งลุ่มแม่งลุ่มไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยแม่งลุ่มกูอ่ะไอ้เหี้ยเลือดกูจะหมดแล้วโอ้ย ไปจบไปแค่นี้ครับน้องรัก เจอกันคลิปต่อไปแต่กูจะถ่ายเสื้อแต่กูจะถ่ายโลกเอ๋ยต่อคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย